เกษตรหมูพอเพียงวันนี้ก็เริ่มแพ็คของฝนตกแล้วครับเมื่อคืนก็วันนี้ก็ อัปเดตวันที่ 20 มิถุนา 2567พี่น้องนี่ครับลิ้นจี่น.พ.1สวยๆพี่น้องต้นใหญ่ต้นสวยครับทรงสวยตัวนี้ทรงไส้นี่ครับ300ลดเหลือ250ตัวนี้สวยๆพี่น้องตัวนี้ก็เริ่มส่งลูกค้าภายในอำเภอก่อนครับพี่น้องนี่ครับ แข็งแรงทนทานเพราะ ใบหน่อยเพราะยังเพราะว่าเฮาแต่งทรงเรียบร้อยครับแต่งทรงให้ลูกค้าเพราะว่าเขาพอเขาไปปลูกปั๊บเขาจะขึ้นใบทรงพุ่มสวยงามพี่น้องนี่ครับเริ่มแพ็คของครับตอนนี้วันนี้ตอนเช้าส่งแต่เช้าครับนี่ครับ นี่ครับ กิ่งแข็งแรงครับ ผมสูง165พี่น้อง ก็ประมาณ2 เมตร2 เมตร สวยงามพี่น้อง นี่ครับเลย ใบกำลังขึ้นพี่น้อง นี่ครับยอดเดินดี สวยงามปะ2 เมตรปลายครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อเบิ่งภายในสวนพี่น้อง ตามมาครับ นี่ ลำไย ไซส์จัมโบ้พี่น้อง 2,500ลูกค้าจองแล้วครับ ลำไยกำลังขุนขึ้นไปครับตอนนี้ รอส่งของครับ อันนี้ แพ็คของตอนเย็นมื้อพี่น้องตอนนี้ นี่ครับไส้ร้อยครับไส้ร้อยสวยๆ พุทธิสงฆ์ครับบุรีรัมย์ครับ รอรับครับพรุ่งนี้ประมาณวันเสาร์ประมาณ5 โมงเจอกันครับพุทธิสงฆ์ ตามมาอีกครับพี่น้อง ตามมาอีก350 350ครับสวยๆพี่น้อง350สวยๆพี่น้อง พี่ไม้ครับพี่ไม้สร้างสองต้นพี่น้องแล้วก็ ขอบคุณลูกค้าจากปาจีนพี่น้องนี่ลูกค้าปาจีน จัดของด้วยลูกค้าเรียบร้อยครับ ขอบคุณ FC ปาจีนพี่น้องนะครับ สร้างไว้เรียบร้อยครับต้นละพันสองต้น ต้นละสามต้นพัน สามต้นแถมอีกต้นหนึ่งพี่น้องสามต้นพันแถมเสยแถมใส่250 300พี่น้องคือเขานี่ครับอีกชุดโปรพี่น้อง ชุดโปรห้าต้นพัน จำกัดพี่น้องชุดโปรห้าต้นพัน ห้าต้นบ่แล้วแถมอีกพี่น้อง ห้าต้นแถมเป็นหกต้น สปอร์ต เกษตรหมูสปอร์ตพี่น้อง ช่วงนี้อยากให้ลูกค้าเอาไปปลูก อยากให้เพิ่นมีความสุขครับ นี่ครับ บ่แล้วพี่น้อง แถมอีกไซน้อยอีกครับ เพิ่นปลูก 1,000 ได้หกต้น แถมเป็นเจ็ดต้นพี่น้อง สุดยอดไปครับ ขอบคุณลูกค้าปราจีนไปอย่างสูง โอนเงินมัดจำเรียบร้อยแล้วครับ สนใจก็ 0810299938 เกษตรหมูพอเพียง นิ้วยังยังยังครับนี่ครับ ต้นใหญ่ๆครับพี่น้อง ต้นนี้ทรงนี่ครับ ต้นนี้ 2,500 2,500 ไม่ขายพี่น้อง ขาย 1,500 พี่น้อง ไปปลูกแล้วทรงพุ่มสวยงาม รับรองความรู้ตลอดชีพโดยเกษตรหมูพอเพียง สุดยอดครับพี่น้อง